จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปดู Storetopup Digital Key ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกับ Channel inat94 FIFA 15 Player Review นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวใบสีดำ Romelu Lukaku ให้ดูครับจาก Everton Inform อาทิตย์นี้ แล้วนี่ stat ติด card ของ Lukaku นะครับ วิ่ง 86 ยิง 88 ความแข็ง 86 เลี้ยงบอล 80 4 ดาว weak foot 3 ดาว skill move 6 ฟุต 3 สูงมากครับ แล้วก็ผมได้ยินว่าความแข็งของมัน 96 หรือว่าอะไรเนี่ย โหดมาก ได้ยินข่าวบอกว่าลูคาคู inform ตัวนี้โกงมากเลยครับ เพราะมันเร็วแข็งแล้วก็ยิงดีด้วย เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง 78 rating นะครับ 100 chemistry ก็โอเคครับ ไม่มี special card หรือว่าอะไร มีแค่ Eto'o De Rossi Lichtsteiner Insigne Nagatomo อินเลอร์ อินเลอร์นี่ย้ายไปให้เลสเตอร์ซิตี้แล้วครับซันทอน Let's go ลูคาคูโอ้จาน โหดมากว่ะ close line หรือเปล่าน่ะ ลูกาคู ลูคาคู สวยงาม โอ้โห มันตีลังกาด้วยครับ ถ้า celebration ถ้าดีใจมันตีลังกาได้ด้วย มันสูงเห็นไหมมันรับบอลได้ง่ายมาก เห็นละ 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 เบียด โอ้ เกือบอีกแล้วครับ ลูคาคูความแข็งเห็นหรือเปล่า เบียดใครไม่รู้ออกบอลเลยอะโอ้โห เยี่ยม เฮ้ย ทำไมมันเหมือนมันช้าลงว่ะเมื่อกี้ หลุดแล้ว โอ้ย เดี๋ยวมันบ่นแน่ว่าผม lucky lucky ก็มัน lucky จริงอะดูนะ นี่อะเห็นไหม สองคนมันเตะบอลทางเดียวกันอะมันก็เลยเด้งไปหาลูกากูโอ้ยจบไปแล้วครับ ผม skip นะ เพราะมันไม่เล่นตั้งเยอะครับ มันก็น่าเบื่อ ผมก็เลย skip เดี๋ยวต้องไปเล่นอีกเกมหนึ่งครับ ให้เล่น full game เพราะไอ้คนนี้ตอนผมนำ2-0มันหยุดเล่นเลยอ่ะ มันขี้แพ้ มันขี้แพ้ก็เลยหยุดเล่นครับ ผมก็เลยต้อง skip มาครับเกมต่อไป 81 rating ลุยบางเกาครับ ตานิลสตูริช กวาดาโด โบลาซี เดมเบเล เอริกสัน ซิลเวอร์นี่ไม่รู้ครับตรงกลางนะ คาร์วอลเกอร์ กาเบรียล ดิเฮีย ตานิโรส แล้วก็โอคาร่า ซิลเวอร์อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย โอ้ no way no way จ้ะลูคาคู โอ้สตริชตีลังกาเลย อาซา อีกแล้วครับ แม่งโหดมากอะลูกากู มันใหญ่ด้วยอะมันแข็งด้วยมัน hold the ball ได้ครับ แต่เราส่งไปให้มันแล้วมันถือบอลไว้ได้อะ ถ้ายิงกับอ g ก โรหรือว่าอะไรเนี่ยมันถือไม่ได้ แต่ไอ้ลูกาคูนี่ได้ครับ เพราะมันตัวใหญ่แล้วก็แข็ง No no you jammy fuck ครับ lucky มากตัวนี้ ไม่เป็นไรครับ เราเล่นดีกว่าอยู่แล้ว แต่มัน lucky ว่ะ โอ้ วู้สวยงามครับอเล็กซี่ซานเชสอเล็กซี่ซานเชส 2-1 ละ เนี่ยดีมาเรียหมาไม่แดกครับ ข้างขวามันนะหมาไม่แดกเลย โอ้โหสไวน์สไตเกอร์ โอ้ เปิดเยี่ยมมาก โอ้ my god โดนคาน โอ้ เรียบร้อย ลูคาคูไม่เข้าครับ เสียดายมาก แต่ฮัสซาดเด้งไปหาฮัสซาดเสร็จฮัสซาดเลยครับ เนี่ย ลูคาคูเลี้ยงบอลมาสวยงาม แต่ดีเฮเออร์ครับ super save เอา ผ่านหน้าแล้วมาจับ โอ้ my god มุมมันแคบขนาดนั้นยังเข้าได้ไง DKR ไม่ใช่ DKR ทีโบคอทัว ไอ้เหี้ย สวย Yes ลูกาคู assist อีกแล้วครับ ลูกาคูเพื่อนฮัสซาร์ด แล้วก็ประเทศเดียวกันด้วยมันต้อง link up แบบนี้ใช่ป่ะ สวยงาม assist อีกละ2 assist 1 goal ครับลูกากู เฮ้ยเข้านะโอ้ ลูกากู ลูกโก ลูกาคูข้างขวา แต่มันมี4ดาวนะครับหน้าเข้าอ่ะ โอ้โนใบแดง ใบแดงผมรู้เลยว่าใบแดง โอ้ โชคดีว่ะใบเหลือง โอ้ my god last man ด้วยคนสุดท้ายด้วยนะ ขวามือขวามือ โอ้ fuck you bitch no way man กองหน้ามันเร็วเกินครับสตูลิชกับใครวะมีแค่สตูลิชกองหน้านะมันเร็วเกินอ่ะ เอา yes อีเดนฮัสซาร์ดแม่งโหดว่ะอีเดนฮัสซาร์ด ยิงให้เรา3แล้วครับอีเดน ใคร assist น่ะลูกากูใช่ป่ะลูกากูกับฮัสซาร์ดครับ chemistry ดีมากเข้าขากันมากเลยอ่ะ สวยงามสามเหลี่ยมครับ โอ้ shit the bed counter ระวัง counter อ๋อ offside ว่ะ อ่านได้ครับ โอ้ ออฟไซด์ แม่งอโนวาฮาส่งผิดครับเกือบโดน ไป โอ้โหคาวอลเกอร์ จบไปแล้วครับเกมที่2โอเคครับทุกคนสำหรับโรเมโลลูกาคู Play Review ของผมใบสีดำ วันนี้หมดไปก่อนแค่นี้นะครับผมซื้อมา 200,000 คุ้มหรือเปล่าผมว่าคุ้มอยู่ครับมันยิงให้เรา กี่นัดอะ คิดว่าเกมแรก 2 แล้วก็เกมที่ 2 1 นัดก็ 3 นัดใน 2 เกมก็โอเคอยู่ครับ แต่มันมีโอกาสยิงตั้งเยอะครับ บางครั้งมันไม่เข้าบางครั้งก็เข้าก็เกมครับเกมบางครั้งก็เป็นอย่างนี้ใช่ปะแล้วแต้มของมันนะครับผมให้ 9 เพราะเลี้ยงบอลไม่ค่อยดีครับ บางครั้งมันช้ามากเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาช้ามากครับ ก็แค่นั้นนะครับ แล้วก็ 4 ดาว Skill Move มันไม่มี มีแค่ 3 ดาว ผมชอบคนเล่นที่มี 4 ดาว Skill Move อะนี่แหละครับ ผิวสีดำ Zlatan Ibrahimovic จบไปก่อนแค่นี้นะครับ ก่อนจะไปอย่าลืมกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดปุ่มติดตามผมข้างล่างได้ ถ้าอยากติดตาม FIFA วิดีโอในตอนต่อๆไปกันครับ แล้วมาพบปะกับผมได้ที่เพจ inat94 ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ EA มึงแดกเงินกูไปตั้งเยอะแล้วนะเว้ย Come on.